สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมในเกม เอ่อ Battlefield สี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมให้จบแมตช์กันนะครับ อ้าว ตอนนี้คลื่นซัดผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องโดดเดี่ยวนะครับ ต้องว่ายน้ำข้ามทะเลครับไม่ข้ามทะเลไปพื้นดินครับ โหคลื่นสูงมากคู่สูงมากครับ กด แซด เพื่อดำน้ำนะครับ อ่า นี้ผมก็จะ จะปีนบันไดนะครับ โอ้ ผมจะตาย เออเดี๋ยวที่มีน้ำช่วยรองรับ นะครับ ผมก็จะ โอ้ย โอ้ยหมูมันปีละ ผมจะตาย เฮ้ย เหมือนเสียง คนยิงมินิกันเลยนะครับ โอ้ผมว่าใช่อะ ตรงไหน ผมไม่รู้ ผมไม่เห็น ครับ สุ่ม ตรงนี้ โอเค sniper เขาต้องซุ่มกันนะครับ เออ ผม ผมก็ไม่แน่ใจ เขาบอกว่ามี มี bug ครับ เอา เอา ซี โฟร์ วางใส่รถครับ แล้วทีเนี้ยให้เพื่อนมาอยู่ แล้วก็ระเบิด พอระเบิดรถ รถก็จะเด้งเลย ผมก็ไม่ ผมก็ไม่รู้ครับ ผมไม่เคยทำ ถ้าเกิดผมเพื่อนจะหมด ผมลองทำดูนะครับ นี่ครับ sniper โอ้ หนึ่งคลิว ตายหนึ่งครับ แล้วผมก็จะ อุ้ย โอ้ยอีกแล้ว พลาด มันเห็นนะครับ อีกสามสิบเจ็ดพิวนะครับ ผมก็จะเลิกแล้วครับ อุ้ย กบโดน โอ้ย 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 ตายอะ ตอนข้าง นี้ครับมีเรือ ผมต้องหมอบ ยิงครับยิง ตาย ตาย อ่า มันตายเรียบร้อย เฮ้ยครับ มึง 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 อุ้ย อย่าตาย เออ นั่นแหละ อุ้ย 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 โอ้ย ผมตายครับ สำหรับวันนี้ผมลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ